ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค พลัส ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันอังคาร เป็นวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้นะครับ เป็นวันอังคารก็จะเป็นเรื่องของทุเรียนและก็เป็นเรื่องของพริกไทย สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้นะครับ ก็คงเป็นประเด็นสืบเนื่องมาจากกรณีที่ผมเองนั้นได้ให้สาระความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการ สะสมอาหารหรือการสร้างตาดอกของกลุ่มไม้ผล คือไม่ได้ใช่เฉพาะทุเรียนอย่างเดียวนะครับ แต่ทุเรียนนั้นคือเป็นพืชที่ค่อนข้างจะไวหรือเร็วต่อการตอบสนอง เพราะเป็นพืชระบบรากตื้น จริงๆแล้วเราต้องย้อนข้อมูลไปนิดนึงนะครับว่า ลำดับขั้นตอนของการส่งเสริมการออกดอกของไม้ผลเนี่ยมันเริ่มต้นจากการสร้างใบ ใบเป็นโรงครัวที่จะผลิตพลังงานจากกระบวนการสังเคราะห์แสง แล้วก็ในส่วนของกระบวนการสร้างใบนั้นก็จะเป็นเรื่องของการชำสร้างใบที่หนึ่งที่สองหรือที่สามก็แล้วแต่ จนกระทั่งถึงใบสุดท้าย ใบสุดท้ายก็จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการการเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ใบจนกระทั่งใบนั้นผ่านกระบวนการสะสมพอแล้วเต็มแล้วจึงจะส่งมาตามจุดเจริญไม่ว่าจะไปที่ยอดหรือว่าจะลงมาที่ท้องกิ่ง กระบวนการสังเคราะห์แสงนั้น เราได้ให้สาระความรู้ความเข้าใจแล้วนะครับว่าการทำงานนั้นจะต้องมีองค์ประกอบของธาตุแคลเซียมมีโบรอน และก็มีธาตุของเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านอาจารย์เลือศักดิ์ได้ให้คำ จำกัดความตรงนี้นะครับว่าการทำงานมันต้องเป็นการผสมในอัตราที่เหมาะสมระหว่างแมกนีเซียมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส ที่จะเสริมให้เกิดการสร้างสีเขียวคือคลอโรฟิลล์แล้วก็เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงเมื่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงเก็บสะสมพลังงานแล้วแคลเซียมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำหน้าที่ร่วมกับโบรอนแล้วก็นำพาพลังงานที่ใบเหล่านั้นมาสู่จุดเจริญ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องหนึ่งธาตุครับเพราะว่าเป็นความสะสมของเอ่อหรือเป็นความสงสัยนะครับขอ อภัยเป็นความสงสัยของพี่น้องเกษตรกรว่าระหว่างแคลเซียมโบรอนเนี่ยกับโบรอนเนี่ยมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันอย่างไร คือให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่ากระบวนการแคลเซียมโบรอน มีเป็นการใช้ทำงานในอัตราต่ำ แล้วทำงานร่วมกันในการนำพาพลังงานจากใบเนี่ยมาจุดเจริญคือมาที่ตาดอกหรือเอาพูดกันภาษาเราง่ายๆก็คือมาที่ท้องกิ่ง ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ตรงนี้ว่า ในส่วนของการที่เขาเคลื่อนย้ายลงมานั้นจะมากจะน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นตามพฤติกรรมของพืช ถ้าพืชที่ออกดอกปลายยอดเขาก็จะไปอยู่ปลายยอดถ้าพืชออกตามลำกิ่งเขาก็ลงมานะครับอย่างเช่นทุเรียนลองกองหรือขนุน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในสาระสำคัญเนี่ย การให้แคลเซียมทางดินเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการสร้างสารไซโตไคนินที่บริเวณปลายรากก็จะทำให้เกิดการออกดอกดี ส่วนด้านบนล่ะโบรอนครับ ในเรื่องของโบรอนเป็นเรื่องธาตุสำคัญที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นต่อการสร้างตาดอกเรื่องนี้เลยต้องเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้ว บทบาทหน้าที่นั้นมีมากมาย แต่เราก็จะสรุปให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าธาตุโบรอนมีความสำคัญต่อการสร้างตา ไม่ใช่แค่นี้เขายังมีบทบาทสำคัญต่อในการสังเคราะห์โปรตีน ในการสร้างฮอร์โมนพืชในการสร้างตาดอกการเพิ่มจำนวนตาดอกเพิ่มจำนวนช่อดอก การเพิ่มคุณภาพผลผลิต นอกจากนี้ยังมีบทบาทต่อกระบวนการย่อยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตรวมถึงควบคุมการคายน้ำ เพราะฉะนั้นในคำแนะนำจึงมีการให้คำแนะนำไว้ว่าการให้ธาตุโบรอนอย่างมีประสิทธิภาพนั้นเพื่อที่จะส่งเสริมการออกดอกจะต้องให้ ในใบสุดท้าย ก่อนที่ไม้ผลจะออกดอกหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับ ทีนี้ ในความหมายของเอกสารทางวิชาการได้บอกไว้นะครับของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์คือบอกว่าในระยะใบสุดท้ายก่อนการออกดอกจึงควรมีการใช้ธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่ใบอ่อนเป็นต้นไป การให้อาหารทางดินจะเป็นอาหารเสริม ทางดินส่วนหนึ่งทางใบส่วนหนึ่งทางดินก็จะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองเป็นหลัก ส่วนทางใบก็จะเป็นธาตุอาหารสูตรรวมนะครับอย่างเช่นไมโครมิก F เทส เอส พี คูวาตเทเนอร์อะไรพวกนี้ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบของแมกนีเซียมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส ส่วนแคลเซียมโบรอนก็จะเป็นตัวอย่างเช่น ที เค ซี ไซโฟแคลหรือแคลเซียมพลัสสมัยก่อนหรือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นตัวร่วมระหว่างแคลเซียมและโบรอน ในกรณีตรงนี้ถ้าในเชิงปฏิบัตินั้นเราต้องเข้าใจต่อนะครับว่าไม้ผลนั้นมีความต้องการลื่นในอัตราส่วนของธาตุเหล่านี้มาก แล้วก็ในส่วนของวิธีการให้นะครับ วิธีการให้ในเชิงปฏิบัติ ผมเรียนอย่างนี้ว่า อย่างเช่นสมมุติว่า เราใช้แคลเซียมโบรอนบำรุงไปเรื่อยๆ มันก็มีส่วนที่จะทำให้การออกดอกดีขึ้นถูกต้องครับ แต่ในขณะเดียวกัน ในความสงสัยตรงนี้ เอาแล้วโบรอนเราให้ยังไง ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าแคลเซียมและโบรอนสองธาตุนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เราไม่สามารถที่จะเอามาผสมทิ้งกันไว้ได้เพราะเขาเป็นปฏิปักษ์มันจะเกิดการเสียหาย ดังนั้นในการที่จะทำให้แคลเซียมและโบรอนอยู่ร่วมกันได้นั้นก็จะต้องมีแคลเซียมในปริมาณสูงและมีโบรอนในอัตราต่ำจะได้ไม่ทะเลาะกันไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับคือพูดกันในภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าเป็นพิษ ดังนั้น แล้วโบรอนในอัตราต่ำเหล่านี้เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ เราก็จะต้องให้โบรอนต่างหากอย่างเช่นนิปก็คือโบรอนเดียว เพราะฉะนั้น ในความหมายของการให้ก็คืออย่างเช่นท่านใช้แคลเซียมโบรอน แล้วพอใบสุดท้ายก่อนการออกดอกหนึ่งเดือนเราก็ให้นิปเติมเข้าไป นะครับหรือจะเป็นโบรอนต่างๆโบรอนโกหรือโบรอนที่เป็นธาตุอัตราส่วนใหญ่จะอยู่ที่ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในกรณีนี้เราใช้กับแคลเซียมเดี่ยวได้ไหมก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็จะลดอัตราความเข้มข้นหรืออัตราการใช้ลงมาเช่นใช้แคลเซียมเดี่ยวบวกกับโบรอนเดี่ยวเราผสมเสร็จเราก็ใช้ให้หมดอันนี้ก็ใช้ได้เป็นเทคนิค หรือเราจะใช้แคลเซียมโบรอนต่างๆแล้วบวกนิปเข้าไปหรือบวกโบรอนโกเข้าไปเราก็บวกเพิ่มเข้าไปได้ โดยในระยะเวลาตรงนี้จะใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน นะครับการพ่นทางใบ ส่วนทางดินล่ะ เราทราบกันหรือไม่ว่าจริงๆแล้ว ใน ที เค ซอยสอง จะมีโบรอนมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราราด ที เค ซอยสองลงไปนั้นก็จะมีแคลเซียมมีโบรอนมีธาตุอาหารอยู่เขาก็จะไป ทำหน้าที่ของเขาและในบริเวณของหมวกรากเองก็จะทำหน้าที่กันร่วมกันกลายเป็น จุดที่จะสร้างในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนิน โบรอนเองนั้นมิใช่มีหน้าที่แค่ในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกเท่านั้นนะครับยังมีความสำคัญต่อกระบวนการผสมเกสรต่อคุณภาพไปควบคุมกลไกต่างๆซึ่งวันนี้เราไม่พูดถึงเราจะพูดถึงเฉพาะกรณีการส่งเสริมการออกดอก เหตุผลก็อยู่ตรงนี้ว่าถ้าท่านใช้แคลเซียมโบรอนมาท่านก็เติมโบรอนเข้าไป แต่ถ้าท่านมีแคลเซียมเดียวและโบรอนเดียวท่านก็ใส่สองตัวร่วมกันผสมแล้วก็ใช้ให้หมดอย่าไปผสมทิ้งไว้ ก็ถือว่าใช้ได้ นี่คือประเด็นนะครับของธาตุตัวนี้ที่เราต้องนำมาทำความเข้าใจกัน นี่เป็นประเด็นเทคนิคการใช้นะครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าในกระบวนการส่งเสริมการที่ให้ไม้ผลออกดอกนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบในทุกๆด้านทั้งสามด้านนะครับคือความสมบูรณ์ของใบการสะสมความสมบูรณ์และกระบวนการชักนำหรือส่งเสริมการออกดอกซึ่งแต่ละขั้นตอนก็ต้องมีกรอบระยะเวลาในแต่ละชนิดของพืชแตกต่างกันออกไปแต่โดยรวมแล้วก็จะมีกรอบระยะเวลาดังที่ผมได้สรุปมาคือระยะการพัฒนาใบก็จะเป็นสามสิบวันการสะสมความสมบูรณ์การทำให้ใบสมบูรณ์ก็หกสิบวันและการสะสมความสมบูรณ์และการเคลื่อนย้ายพลังงานเพื่อการออกดอกก็เก้าสิบวันเรื่องของการเตรียมความพร้อมของใบเพื่อที่จะให้เกิดการสะสมความสมบูรณ์ตามตำแหน่งชนิดของพืชอย่างทุเรียนก็ลงมาท้องกิ่งนะครับหรือมาไฟลงมาท้องกิ่งขนุนลงมาท้องกิ่งส่วนจะเป็นเงาะเป็นมังคุดก็จะอยู่ อยู่หรือเงาะจะอยู่ด้าน ไปด้านบนคือไปสู่ยอด เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เป็นกระบวนการสะสมและก็การสร้างตาดอกส่วนกระบวนการที่สามก็จะเป็นกระบวนการในการชักนำหรือการส่งเสริมให้ดอกนั้นพัฒนาหรือเคลื่อนตัวออกมาเท่ากับว่าเราจะมีสามกระบวนการแต่ในส่วนของสาระวันนี้เราจะตัดในส่วนของส่วนที่หนึ่งออกก็คือการสร้างความสมบูรณ์ของใบเราจะมาเริ่มต้นเฉพาะในกระบวนการที่สองก็คือการสร้างตาดอกหรือการสะสมความสมบูรณ์นั่นหมายความว่าใบทั้งหมด ในใบสุดท้ายจะต้องเข้าสู่ขบวนการเจริญเติบโตตามขั้นตอนของเขาคือการสร้างใบที่สุดท้ายเป็นสามสิบวันแรกให้ใบมีขนาดใหญ่มีใบกว้างใบยาวพอสามสิบวันต่อมาคือถึงหกสิบวันก็จะเป็นเรื่องของใบหนาใบสีเขียวเข้มและจากหกสิบวันไปถึงเก้าสิบวันก็จะเป็นการสะสมความสมบูรณ์และก็ผลิตพลังงานเพื่อลงมาในส่วนของการสร้างตาดอกอันนี้ขบวนการในด้านของโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นปริมาณหรือสิ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การใช้ธาตุอาหาร ผมเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าเราจะทำความเข้าใจโดยสรุป ธาตุอาหารที่มีบทบาทสำคัญ ในการ ดำเนินการตรงนี้ก็จะมีส่วนประกอบของอย่างเช่น กรณีของธาตุแมกนีเซียมแมกนีเซียมเป็นใจกลางของสีเขียวหรือเป็นศูนย์กลางของคลอโรฟิลล์ คือสีเขียวเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แมกนีเซียมกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะดีขึ้นกระบวนการในด้านของการเปลี่ยนพลังงานนะครับ จากแสงมาเป็นพลังงานในสวนพืชและก็ในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์แสงอันนี้คือธาตุที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการเสริมสร้างความสมบูรณ์สีเขียว ให้กับใบ ส่วนธาตุที่สองครับก็คือแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนนั้นมีหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะนำเอาพลังงานที่ใบได้ทำการผลิต แต่นั่นหมายความว่าใบต้องแก่แล้วใบต้องมีความพร้อมผลิตพลังงานแล้วแล้วก็แคลเซียมโบรอนมีหน้าที่ย้ายพลังงานจากในส่วนของใบมาตามจุดเจริญ ก็คือ ถ้าไม้ผลที่ออกตามท้องกิ่งก็จะมาอยู่ตามท้องกิ่งไม้ผลที่ออกอยู่ที่ยอดก็จะเก็บสะสมไว้ที่ยอดอันนี้คือธาตุตัวที่สองที่เข้ามามีบทบาทสำคัญ ตัวที่สามครับคือโบรอน โบรอนมีคุณสมบัติในการที่จะส่งเสริมการทำให้พืชเจริญเติบโตไปตามพันธุกรรมก็คือการออกดอกเขาไปควบคุมกระบวนการทำงานของธาตุอื่นๆภายในพืชก็เปรียบเสมือนดังที่เคยอธิบายว่าเป็นทั้งผู้เล่นในทีมฟุตบอลและก็เป็นทั้งหัวหน้าทีมทั้งเป็นทั้งผู้เล่นเป็นผู้กำกับเสร็จ เพราะฉะนั้นธาตุโบรอนจึงมีบทบาทสำคัญมีบทความทางวิชาการจากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์ได้เคยกล่าวไว้ว่าเราต้องให้ธาตุโบรอน กับพืชก่อนการออกดอกอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วัน นี่เป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับธาตุตัวนี้ บางท่านอาจจะถามว่าอ่าแล้วโบรอนในแคลเซียมโบรอนมันใช้ไม่ได้เหรอ คือต้องเข้าใจนะครับว่าแคลเซียมโบรอนเป็นธาตุอาหารที่สองตัวเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำการผลิต แคลเซียมจะต้องมีอยู่ในปริมาณมากถึงเป็นเจ็ดเท่าแปดเท่า ของโบรอนจึงจะไม่เกิดการเป็นพิษ ดังนั้นในกระบวนการเวลาที่เราจะใช้เทคนิคเนี่ยเราอาจจำเป็นที่จะต้องใช้โบรอนเดียวนะครับก็คืออย่างเช่นนิปหรือโบรอนโกต่างๆเราก็ต้องใช้ตรงนี้จึงจะทำให้เขามีปริมาณความเข้มข้นที่เพียงพอต่อการไปควบคุมหรือทำตามกระบวนการกลไกของการเจริญเติบโตเพื่อการส่งเสริมการออกดอกนั่นเองเป็นความสงสัยของพี่น้องเกษตรกรว่าระหว่างแคลเซียมโบรอนเนี่ยกับโบรอนเนี่ยมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันอย่างไร คือให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่ากระบวนการแคลเซียมโบรอน มีเป็นการใช้ทำงานในอัตราต่ำ แล้วทำงานร่วมกันในการนำพาพลังงานจากใบเนี่ยมาจุดเจริญคือมาที่ตาดอกหรือเอาพูดกันภาษาเราง่ายๆก็คือมาที่ท้องกิ่ง ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ตรงนี้ว่า ในส่วนของการที่เขาเคลื่อนย้ายลงมานั้นจะมากจะน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นตามพฤติกรรมของพืช ถ้าพืชที่ออกดอกปลายยอดเขาก็จะไปอยู่ปลายยอดถ้าพืชออกตามลำกิ่งเขาก็ลงมานะครับอย่างเช่นทุเรียนลองกองหรือขนุน ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในสาระสำคัญเนี่ย การให้แคลเซียมทางดินเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยในการสร้างสารไซโตไคนินที่บริเวณปลายรากก็จะทำให้เกิดการออกดอกดี ส่วนด้านบนล่ะโบรอนครับ ในเรื่องของโบรอนเป็นเรื่องธาตุสำคัญที่มีความสำคัญและก็มีความจำเป็นต่อการสร้างตาดอก เรื่องนี้เลยต้องเอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้ว บทบาทหน้าที่นั้นมีมากมาย แต่เราก็จะสรุปให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าธาตุโบรอนมีความสำคัญต่อการสร้างตา ไม่ใช่แค่นี้เขายังมีบทบาทสำคัญต่อในการสังเคราะห์โปรตีน ในการสร้างฮอร์โมนพืชในการสร้างตาดอกการเพิ่มจำนวนตาดอกเพิ่มจำนวนช่อดอก การเพิ่มคุณภาพผลผลิต นอกจากนี้ยังมีบทบาทต่อกระบวนการย่อยโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตรวมถึงควบคุมการคายน้ำ เพราะฉะนั้นในคำแนะนำจึงมีการให้คำแนะนำไว้ว่าการให้ธาตุโบรอนอย่างมีประสิทธิภาพนั้นเพื่อที่จะส่งเสริมการออกดอกจะต้องให้ ในใบสุดท้าย ก่อนที่ไม้ผลจะออกดอกหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับ ทีนี้ ในความหมายของเอกสารทางวิชาการได้บอกไว้นะครับของท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์คือบอกว่าในระยะใบสุดท้ายก่อนการออกดอกจึงควรมีการใช้ธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่ใบอ่อนเป็นต้นไป การให้อาหารทางดินจะเป็นอาหารเสริม ทางดินส่วนหนึ่งทางใบส่วนหนึ่งทางดินก็จะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองเป็นหลัก ส่วนทางใบก็จะเป็นธาตุอาหารสูตรรวมนะครับอย่างเช่นไมโครมิก F เทส เอส พี คูวาตเทเนอร์อะไรพวกนี้ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบของแมกนีเซียมเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีส ส่วนแคลเซียมโบรอนก็จะเป็นตัวอย่างเช่น ที เค ซี ไซโฟแคลหรือแคลเซียมพลัสสมัยก่อนหรือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นตัวร่วมระหว่างแคลเซียมและโบรอนในกรณีตรงนี้ถ้าในเชิงปฏิบัตินั้นเราต้องเข้าใจต่อนะครับว่าไม้ผลนั้นมีความต้องการหรือในอัตราส่วนของ ธาตุเหล่านี้มาก แล้วก็ในส่วนของวิธีการให้นะครับวิธีการให้ในเชิงปฏิบัติ ผมเรียนอย่างนี้ว่า อย่างเช่นสมมุติว่า เราใช้แคลเซียมโบรอนบำรุงไปเรื่อยๆ มันก็มีส่วนที่จะทำให้การออกดอกดีขึ้นถูกต้องครับ แต่ในขณะเดียวกัน ในความสงสัยตรงนี้ อ้าวแล้วโบรอนเราให้ยังไง ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าแคลเซียมและโบรอนสองธาตุนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เราไม่สามารถที่จะเอามาผสมทิ้งกันไว้ได้เพราะเขาเป็นปฏิปักษ์มันจะเกิดการเสียหาย ดังนั้นในการที่จะทำให้แคลเซียมและโบรอนอยู่ร่วมกันได้นั้นก็จะต้องมีแคลเซียมในปริมาณสูงและมีโบรอนในอัตราต่ำ จะได้ไม่ทะเลาะกันไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับคือพูดกันในภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าเป็นพิษ ดังนั้น แล้วโบรอนในอัตราต่ำเหล่านี้เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ เราก็จะต้องให้โบรอนต่างหากอย่างเช่นนิปก็คือโบรอนเดียว เพราะฉะนั้น ในความหมายของการให้ก็คืออย่างเช่นท่านใช้แคลเซียมโบรอน แล้วพอใบสุดท้ายก่อนการออกดอกหนึ่งเดือนเราก็ให้นิปเติมเข้าไป หรือจะเป็นโบรอนต่างๆโบรอนโกหรือโบรอนที่เป็นธาตุ อัตราส่วนใหญ่จะอยู่ที่ความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในกรณีนี้เราใช้กับแคลเซียมเดียวได้ไหมก็ได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็จะลดอัตราความเข้มข้นหรืออัตราการใช้ลงมาเช่นใช้แคลเซียมเดียวบวกกับโบรอนเดียวเราผสมเสร็จเราก็ใช้ให้หมดอันนี้ก็ใช้ได้เป็นเทคนิค หรือเราจะใช้แคลเซียมโบรอนต่างๆแล้วบวกนิปเข้าไปหรือบวกโบรอนโกเข้าไปเราก็บวกเพิ่มเข้าไปได้ โดยในระยะเวลาตรงนี้จะใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน นะครับการพ่นทางใบ ส่วนทางดินล่ะเราทราบกันหรือไม่ว่าจริงๆแล้ว ใน ที เค ซอยสอง จะมีโบรอนมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราราด ที เค ซอยสองลงไปนั้นก็จะมีแคลเซียมมีโบรอนมีธาตุอาหารอยู่เขาก็จะไป ทำหน้าที่ของเขาและในบริเวณของหมวกรากเองก็จะทำหน้าที่กันร่วมกันกลายเป็น จุดที่จะสร้างในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนินโบรอนเองนั้นมิใช่มีหน้าที่แค่ในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกเท่านั้นนะครับยังมีความสำคัญต่อกระบวนการผสมเกสรต่อคุณภาพไปควบคุมกลไกต่างๆซึ่งวันนี้เราไม่พูดถึง เราจะพูดถึงเฉพาะกรณีการส่งเสริมการออกดอก เหตุผลก็อยู่ตรงนี้ว่าถ้าท่านใช้แคลเซียมโบรอนมาท่านก็เติมโบรอนเข้าไปแต่ถ้าท่านมีแคลเซียมเดียวและโบรอนเดียวท่านก็ใส่สองตัวร่วมกันผสมแล้วก็ใช้ให้หมดอย่าไปผสมทิ้งไว้สำหรับปัจจัยต่อมา นั่นก็คือเรื่องของธาตุอาหารหลัก ซึ่งจะมีองค์ประกอบของไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมซึ่งท่านก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าในส่วนของระยะของการพัฒนาของใบนั้นการที่จะทำให้ใบมีขนาดใหญ่มีความกว้างมีความยาวมีปริมาณมากก็จะเป็นส่วนของไนโตรเจน ส่วนที่สองที่จะทำให้ใบส่วนยอดสุดมีลักษณะของเนื้อเยื่อหรือเซลล์ที่แก่เร็วที่สุด นั่นก็คือฟอสฟอรัส และการที่จะทำให้ใบนั้นแก่เร็วมีสีเขียวเข้มมีความพร้อม นั่นก็คือส่วนของโพแทสเซียม ซึ่งในส่วนของธาตุโพแทสเซียมนั้นยังมีความสำคัญต่อการส่งเสริมการออกดอกด้วย เนื้อหาสาระของเรายังไม่จบนะครับ แต่เนื่องจากว่าเวลานั้นมีข้อจำกัด ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ครบถ้วนในทุกด้านนะครับ เพราะว่าหลักการตรงนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้กับทุกพืช วันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ